สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้นะครับผม เราก็มาอยู่ที่แปลกหูแปลกตาหน่อยนะครับ ที่เราไม่อยากมาครับผม ที่นั่นก็คือโรงแรมอุ้ยไม่ใช่ครับผม โรงพยาบาลครับ แต่จะเป็นโรงพยาบาลนั้นอะไรนั้น ไปดูกันเลยครับ เฮ้ย โรงพยาบาลเรามาเยี่ยมโรงพยาบาลอะไร โรงพยาบาลช้าง วันนี้นะครับจะอัปเดตอาการพ่อพายสีดอเงินครับผม นี่ครับเราก็มีติดไม้ติดมือมาฝากพ่อพายครับผมนี่กล้วยหลายหวีผลไม้หลายอย่าง ไป let's go ครับผม
ใส่ยา รอใส่ยาก่อนนะครับเอาเอาเอาไว้พัก
ได้ครับผม
กล้วยพ่อหวอยจะเอาไว้ใส่ยานะคะ
ใส่ยานะครับทีนึง
เราก็จะมาถาม
พอดี
ควรไหวครับผมว่า
ว่าไงครับผม
อาการที่ โดนทำร้าย ดีขึ้นหรือยังครับผม
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของคุณหมอนะครับ อาการก็ดีขึ้นแล้วครับผม
ผมดูเหมือนสลับ งาทั้งสองด้านยังบวมๆอยู่เลยครับ
บวมบวมใหญ่ครับบวมเป็นแผลลึกที่ที่สนับงานเป็นแผลลายแผลฉีกขาดลายแผลนะครับ ครับผม
ยังสังเกตดีๆครับ ซูมให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับ
เข้าไปใกล้ๆไม่มีปัญหาครับมาเลยครับ
ใช่ไหมครับโอ้ยเอาเอาเอาผลไม้ไปให้
มาเลยครับมาเลย กลับมานะเอา
พ่อพายเลยครับ
เอาถอยไปก่อนถอยไปก่อน ถอยก่อนลูกถอยถอยถอยก่อนถอยถอยเลยถอยไปถอยไป เฮ้ยถอยไป เราต้องเราต้องวางไว้ที่ตรงเลย เอามานะครับมาเลย มาดูเลยครับ ไม่เป็นไรผมรับประกันเลยครับเพราะว่าช้างเชือกนี้
ผมรับประกันนะเพราะว่าผมทำประกันครับ
ครับผมดูครับดูดูอาการครับ ดูดู
มีรอยรอยโดนงาใช่ไหมครับ
ดูดูงา
นี่ครับ
ดูงาแล้วก็ข้างข้างสลับงานี่เข้าไปข้างในจะเป็นแผลลึก
นี่
แผลใหญ่ แล้วก็รอยแต่ละรอยนะครับผม
นี่ก็จะเป็นรอยนะคะสลับงานะคะ
อันอันนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆถ้าถ้าคนเราอ่ะเปรียบเสมือน ไอ้ที่ที่ฟันที่อะไรอย่างนี้นะครับมันปวดมากเจ็บมาก เนี่ยตรงนี้ แต่ว่าตรงงวงนี่ควาญจ่อยว่า อาจจะเป็นแผลอยู่แต่ว่าความเจ็บอาจจะไม่เท่ากับสลับงานะครับ
งาแต่ละข้างใหญ่
งานี่ปวดมาก
ปวดมาก
แต่พวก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 งาพวกเล็บอะไรเนี่ยจะปวดปวดปวดที่สุด
ครับก็ดูจากเอ่อสายตาน้ำตาเขาจะไหลแสดงว่าเขายังเขายังยังปวดอยู่ยังเจ็บยังปวดอยู่
ปวดอยู่ ครับผมแล้วแล้วไอ้ตัวนี้หมอว่ายังไงครับ
ดูครับ หมอว่ารักษาหายครับต้องใช้เวลาหน่อย
ใช้เวลาเริ่มแผลแผลเริ่มดีขึ้นยังครับ
ครับ แผลเริ่มดีขึ้นแล้ว การที่แผลเป็นหนองนี่แสดงว่าเขาเริ่มเริ่มเยื่อมันเริ่มติดกันนะ
อืม
ครับดูไกลนะครับตุ่มเนี่ยดู
เอาแล้ว ถ้าเรา
ดูรูนี่ใหญ่พวกนี้รูใหญ่มากครับ
ถ้าเราพาเขามาเปื้อนขี้โคลนอย่างนี้เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรหมอเขาว่าให้มันคลายเครียดแล้วก็โคลนนี้จะทำให้เย็น สุขภาพช้างจะดีขึ้น
ทำให้หุ้ม
ทำให้ช้างเออ
หุ้มเนื้อใช่ไหมครับ
ครับผมหุ้มเนื้อดีเพราะว่า คนเราก็เหมือนคนเราถ้าเครียดมากอะไรมากนอนแต่บนเตียงหรือล่ามไว้แต่
ในปูน
ในเอ่อในที่เดิมๆก็จะทำให้เครียดกันสุขภาพของช้างก็จะไม่ไม่ ไม่ไม่ดีนะครับครับผมการเออแผลก็จะไม่ไม่หายนะครับ
ครับผม
เราต้องให้เขาคลายเครียดในการเดินกินสมุนไพรในป่า แล้วก็ได้เออ ไปถูต้นไม้ เพื่อผ่อนคลาย
พ่อพาย ใบเฟิร์นคิดถึงแล้ว
ครับผม
หาย
รออีกอีกไม่นานอีกไม่นอน นี่นี่นี่หญ้าเยอะหญ้า
อ่ะ
ขอบคุณนะครับสวนสัตว์นะครับผมหญ้าเรามีเยอะพอได้กินเราจะอัดหญ้าตรงนี้พอดีเลย ก็จะไปกลับไป
หายเร็วๆหายหายเร็วๆนะครับพ่อพาย
ผมก็ไม่อาการก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเป็นแผลที่ใต้งวงนะครับ เพราะว่างวงกับ เขาธรรมชาติเขาจะหายไปแผลตรงนี้ ไม่ไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นจะจะหายช้า ครับผม
ตอนนี้ควาญจ่อยวิเคราะห์ว่า สลับงานนี่แหละจะหายช้ากว่าเพื่อนนะ
ครับผมสองข้างเลยครับสองข้าง
ยกยกได้ไหม
ยกยกไม่ค่อยได้ครับช่วงนี้ยกไม่ค่อยได้แผลเขาจะ ปกติผมจะเวลาเก็บโซ่จะให้เขายกเดี๋ยวไม่ให้ยกเลยเพราะว่าเขาแบบแผลมันจะฉีกขาดอีกนะครับ
ยก อ๋อ
นี่ก็จะเป็นการอัปเดตนะคะ อาการของพ่อพายสีดอเงินนะคะ ที่แม่แม่ เอฟ ซี อ่าได้ทักถามเข้ามานะคะ
ครับผม
ก็ขอบคุณนะครับผลไม้อร่อยอร่อยนะครับผม
ครับผมก็ขอขอบคุณเนาะผลไม้อร่อยจาก
ครับผม
เอฟ ซี
ใช่ครับผม
ทุกๆท่านนะครับ
ใช่
ใช่
ที่
ค่ะ
ครับผม
ช่วยอุดหนุน
ครับผม
ช่องพังใบเฟิร์นนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้ซีโร่เงินได้กินด้วยครับโอ้โหนี่
ใช่ครับผม
นี่เป็นสุดยอดเลยครับน้ำใจนะครับของ
ครับผม
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม
ครับผม
ที่ร่วมด้วยช่วยกันครับผม ทั้งอุดหนุน
ครับ
ทั้งได้บุญ
ได้ทุกอย่างครับผม
อิ่มอกอิ่มใจด้วย
ครับผม
เจ้าของช้างก็มีความสุขนะเห็นช้างได้กินอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับมันเป็นอะไรที่ปลาบปลื้มนะครับผม
ใช่แล้ว
สำหรับคนช้างเรานะครับ
อันนี้ ดีดีมากนะครับ
ในในในความลำบากของช้างเองยังมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบความห่วงใยนะครับเป็นคะแนน แปลมาเป็นผลไม้นะครับให้น้องๆช้างได้รับประทานนะครับผม
อย่างอย่างกล้วยหวีหวีหนึ่ง
ใช่ครับ
มีประโยชน์มากเลยคุณรู้ไหม
ครับผม
มีประโยชน์อะไร
มันว่าเลยครับ
ไว้ใส่ยาครับวันนี้หมอให้กินยาแต่ยังยังไม่มีกล้วย ให้เอ่อ
พอดีเลยใช่ไหม
ซีดอเงินมันจะเป็นพอดีเป๊ะเลย
โอ้
กล้วยหวีนั้นก็ก็จะได้รักษาเอ่อซีดอเงินไปด้วย
อืม
ผู้ให้ผู้อุดหนุนผลไม้ก็จะได้บุญไปด้วยครับผม
ใช่ครับผมเพราะว่าถือว่าเป็นการร่วมบุญใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับผมเลี้ยงสัตว์ใหญ่เขาว่าจะมีโชคมีลาภ
ครับผม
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 แล้วก็สุขภาพอนามัยคนเลี้ยงจะได้แข็งแรง
ถ้าถ้าอยากมีก้อยมีลาบต้องไปร้านยะโส
นี่คือ โอ้ไอ้นี้ผมของชอบผมก็ชอบเหมือนกัน ยังก่อนยังก่อนครับช่วงนี้รักษา
<laughs>
ที่เราเงินให้หายก่อนนะครับอันนี้
ครับผมครับคำนะครับ
เดี๋ยวจะพาควานจ่อยไป ไปร้านลาบยโสนะเอาไปตัวเมืองยโสเลยของจริงเลย
นี่นะคะพ่อพายกินอาหารอย่างเพลิดเพลินนะคะ
ครับคำนะครับ
อร่อยอร่อยนะคะ
ครับผมแล้วก็รูปร่างก็โอเคครับผมก็เริ่มดีขึ้นแล้วดูจากเออที่นะครับผมดูจาก จะละเขา
นี่นี่นะครับทุกคนนี่มาดูงวง
ไม่ใกล้ได้เลยครับ
นี่มาดูงวงตรงนี้นะ นี่ครับบริเวณงวงนะครับซูมให้แม่ๆดูนะครับ
ตรงนี้ตรงนี้ใหญ่เป็นแผลใหญ่มากครับ
ครับผม
นี่ใหญ่เริ่มเริ่มชิดแล้ว
อืม
ตรงนี้ก็ใหญ่เหมือนกันครับนี่ พอใต้งวงมีตะลุยใหญ่เลยรูลึกด้วย ก็เกิดจากการต่อสู้กัน ดูเพดานก็เริ่มจะหายแล้วครับเพดานก็ ที่ช้ำๆ
ถ้า ถ้าเขาพูด
เพดาน
ตรงเพดานนะคะทุกคนค่ะ
ถ้าถ้าเขาพูด
แดงๆตรงนั้นเริ่มจะเริ่มหายครับ เริ่มจะเป็นเอ่อ ช้ำๆครับผมเริ่มเริ่มเริ่มจะใสอะไร เรียกว่าเป็นเอ่อหนองนะครับหนอง ก็จะเริ่มหายแล้วครับ
เห็นไหม
เห็นเห็น
ตรงนี้ นี่ เป็นบริเวณที่ลึกแผลลึก แล้วตรงนี้ก็ลึกนะครับ
นี่นะคะทุกคนค่ะรอยแผลนะคะ ซูมให้แม่ๆได้ดูกันชัดๆเลยนะคะ
ปกติถ้าถ้าเขาเอ่อก่อนเขาจะตกมันอยู่ใกล้ไม่ได้นะครับ เอ่อ ผู้อื่นจะอยู่ใกล้ไม่ได้นะครับ เออ
อย่าว่าแต่ผู้อื่นเลยครับ รวมถึงพ่อควานด้วยใช่ไหมครับ
พ่อควานครับผมครับผมอาทิตย์สองอาทิตย์ เอ่อพ่อไหวจะเข้าได้นะ ถ้าถ้าจริงๆก่อนจะตกนี่เข้าไม่ได้เลยครับผม
แต่ถ้าตก
ได้อีก นี่
แล้วเลย
โยนอาหารโยน ทำความสะอาดไม่ได้ ไม่เหมือนกันนะครับผม บางครั้งเอ่อเชือก บางครั้งแต่ละเชือกเชือกหนึ่งก็อีกเชือกก็เป็นเชือกที่อะไรเขารู้ตกมันรู้เจ้าของ ทำความสะอาดได้อะไรได้เช็คโซ่เช็คอะไรได้แต่อย่างที่ดอเงินนี่เข้าไม่ได้เลย ครับผมอันตรายต้อง
คุณคุณคุณอยากมีอย่างนั้นมันเขาไหม
ก็อยากครับอยากแต่เราก็วาสนาเรามาอย่างนี้ครับผม มีสิบตัวอาจจะไม่มีสักเชือกก็มีก็ได้โอ้
อ๋อ
มีสิบเชือกอาจจะไม่มีสักเชือกก็ได้ที่นิสัยดีๆอย่างนี้
ใช่ไหมครับ
ครับผม แต่ว่า ก็
บางที บางทีคุณต้องลองลันตานะครับ
โอ้โหได้ ลันตากับผมเริ่มเริ่มรู้กันแล้วดิ
ถ้าถ้าตกมันเขาอาจจะไม่เป็นไรก็ได้
กับผมก็เริ่มเริ่มเริ่มแล้ว รอให้ยาวรอรักษาเอ่อสุขภาพของพาลันตาก่อนที่เช่นหางช้างหางพาลันตายัง ยังมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็นแผลเนาะเป็นแผลเกิดจากเชื้อราครับผมเราต้องไปรักษาก่อน ให้หายสมบูรณ์แล้วก็ให้งายาวถึงสามเมตรก่อนครับใกล้แล้ว ตอนนี้ก็เมตรห้าสิบแล้ว
ผมเนรมิตให้คุณได้
ครับผมไม่เราต้องอยากได้จริงๆจังนะครับเป็นงาที่แบบ สมส่วนแล้วก็เป็นงาของเขาจริง ในเวลาเดินไปเขาจะมีความสง่างามมากเดี๋ยวผมจะให้คุณขี่เลย เดี๋ยวผมจะเดิน ผมจะเดินอ่าข้างล่าง
<laughs> พ่อควานไหวกับควาญจ่อยนะคะหยอกล้อกันนะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรเขาบอก
ครับ
อันนี้มันยังได้ประมาณเมตรหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ใช้เวลาประมาณห้าปีอะทุกคน
รอรอรอดู
ถ้าอันนี้ถ้านะ ถ้าเกิดอีกสองเมตรอะผมว่าตอนนี้ผมสามสิบสี่สิบปีอะ
ครับ
ถ้าเขาไม่หัดนะ ไม่รู้จะถึงไหมครับ
ถึงถึงถึงต้องถึงครับไป
พอพอไหว
ถึง
พอไหวต้องตอนนี้สี่สิบใช่ไหม
ครับสี่สิบสี่สิบเอ็ดแล้ว
สี่สิบ ห้าสิบประมาณหกสิบพอดีครับ
หกสิบพอดีไป
ผมว่างานนั้น อาจจะ
ได้ผมไปได้ผมสุขภาพแข็งแรง
อาจจะได้ผู้ผู้สูงอายุด้วยนะ
ทั้งได้ผู้สูงอายุทั้ง มีช้างงาคู่บารมี
โอ้โห
ทุกอย่างเลยครับผมดีไม่ดีได้
ตอน เอ้ยตอน
ได้ได้ได้หลานอุ้มด้วย
ตอนตอน
<laughs>
ตอนนั้นไม่ใช่ทองเพชรคุณ
โตแล้วทีไรก็โตแล้วโตเริ่มเป็นหนุ่มแล้ว
เฮ้ย เนาะ ใช่เพราะว่าสิบปีนะทุกคนสิบปีนะครับผม
ครับ สิบปีเริ่มเป็นหนุ่มแล้ว
ใช่
ช้างแต่ละเชือก
เราต้องแอบเซลครับทุกคน ว่าขอเดินข้างๆพายทองเพชรครับผม
เออโหได้ได้ได้
เขาอาจจะเป็นตัวสร้างบารมีให้พ่อไหวก็ได้นะครับ
ครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมเลยครับฝากช่องพังใบเฟิร์นด้วยช่องน้อยๆนะครับผมส่งกำลังใจมาให้เยอะๆนะครับ
รัก รักรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ
นี่
ครับผม
ครับผมพร้อมยังครับนี่
สำหรับวันนี้ก็
เอา เกาเกาก่อน
เก่าเก่าอะไร
เกาอวยพรไงคำอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อย
อ่าผมอวยไปแล้ว
อวยพรหรือเปล่าครับผมก็ส่วนพ่อไหวก็
อวยไปแล้ว
ฝากด้วยครับฝากช่องพังใบเฟิร์นอุดหนุนผลไม้พังใบเฟิร์นนะครับ ผลไม้ที่ท่านอุดหนุนช่องพังใบเฟิร์นมานี่เขาก็จะเป็นผลไม้แจกให้พี่น้องชาวช้างไม่ว่าจะเป็นช้างสีดอเงินช้างพายลันตาหรือช้างแม่ทับทิมนะครับผมหรือ
ครับ
ช้างเชือกอื่นๆก็ได้ครับ
จริง
ประสงค์ประสงค์มาจะแจ้งมาเลยเนาะ
จริงจริง ใช่ใช่ครับผม
ถ้าท่านประสงค์ช้างเชือกไหนแจ้งมาเลยเราเป็นเคอรี่ให้ไหมรับส่งให้ไหม
เคอรี่ครับเคอรี่เคอรี่ครับผม
ครับผม
เคอรี่ครับผม
ก็อย่าลืม
จริงๆเราอยากมีกำลังที่แบบ ให้หลายๆเชือกแต่กำลังเรามันเล็กเราก็ต้องไปตามเล็กนะครับผม
เอาตามนั้นแหละครับผมตาม
ครับตามกำลังครับผมทำตามกำลัง
มด นกน้อยนกน้อยทำรังแต่พอตัวเอออันนี้ครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ใช่แล้วครับ ครับผม ครับ
ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์
สวัสดีครับ
กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ